แล้วก็เรื่องราวของเราวันนี้นะฮะจะให้คุณผู้ชมไปได้รู้จักนะครับคุณเอ้ BOOM BOOM CASH นะครับ
ในช่วงปิดทองหลังพระของเรา
เขา ใช่ครับเขาเป็นคนทำ
ค่ะ
sound อิเล็กทรอนิกส์เพลงนี้นะฮะไปรู้จักกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเอครับ สัณหภาส บุนนาคครับ ก็เล่น sound อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ทำ sound อิเล็กทรอนิกส์อยู่ในวง Boom Boom Cash ครับ เริ่มแรกเลยผมช่วยงานพี่ดาโน่ครับ พี่ดาโน่นี่เป็นโปรดิวเซอร์ ให้ Sweet Mullet Clear Retrospect Cocktail เป็นต้นครับ แล้วก็ทีนี้ก็ พี่โน่เนี่ยให้ผมเริ่มจากทำงานเล็กๆน้อยๆก่อน คือผมชอบทำ sound อิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้ แล้วก็เริ่มจาก เพลงคุกเข่าของ Cocktail ก่อนครับ เริ่มพี่โน่ก็ให้เริ่มจากง่ายๆก่อนก็คือทำ sound อิเล็กทรอนิกส์ใส่เพลงคุกเข่าของ Cocktail ครับ ก็จะมีอยู่บางๆ แล้วก็มาเริ่มจัดหนักตอนเพลงจะเป็นจะตายของ Sweet Mullet ครับ หลังจากนั้นก็พอดีมีพี่ชายที่รู้จักอยู่ในค่ายLaser Face ครับเขาเหมือนกับว่าทางค่ายอารัวเนี่ยครับที่เป็นนางแบบเขาจะทำเป็น girl group และอยากทำเป็นเพลงอิเล็กทรอนิกส์ ก็เลยติดต่อมาทางผม แล้วก็ล่าสุดทำเพลงให้กับนางแบบอารัวไป แล้วก็กำลังจะออกเร็วๆนี้ครับ เริ่มจากชอบฟังเพลงอิเล็กทรอนิกส์พวกเพลง EDM ที่เปิดในผับในคลับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เหมือนกับว่าเริ่มชอบมากๆ แล้วก็เลยสนใจอยากจะหาวิธีว่าสร้างเพลงเสียงอย่างเงี้ยขึ้นมายังไง เพราะว่ามันแปลกดี แล้วก็ในไทยยังไม่ค่อยมีใครทำก็เลยศึกษาเอาจากใน YouTube อะไรเงี้ยครับ
แค่ฉันได้แต่สบตาเธอแค่เพียงครั้งเดียว
แนวที่เราทำนี่เรียกว่า EDM ครับ ก็คือย่อมาจาก Electronic Dance Music ครับ แต่ว่าของเราจะแปลกกว่าก็คือเราใช้เป็นวงสดเล่น จากที่ปกติจะเป็นดีเจเปิดคนเดียวครับผม ถ้าชอบเพลง EDM นะครับ ก็คือเริ่มจากศึกษาเพลงแนวนี้ เพราะว่าเพลง EDM เนี่ยจะแยกไปได้หลายทางมากคือ ไม่ว่าจะเป็น Electro House Dubstep Moombahton Drum and Bass คือ EDM เนี่ยจะมีหลายสายครับ แล้วก็ลองฟังดูว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็ค่อยๆศึกษาหาวิธีจากเริ่มทำยังไงดีก่อนจากใน YouTube หาแนวที่ตัวเองชอบก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆเริ่มทำ ไปทีละนิดทีละนิดแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆ สร้างประสบการณ์ให้ตัวเองเองครับ ตัวอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำเพลงที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีMacBook Pro ครับ แล้วก็โปรแกรม Logic แล้วก็ Ableton Live ครับส่วนงานส่วนอุปกรณ์ที่ใช้เล่นสดก็จะมี มิกเซอร์ชื่อว่า Allen & Heath DB2 ครับ แล้วก็จะมีตัว MIDI Controller ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้กดเพื่อสร้างเสียงออกมาครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อ Tweaker ครับผมยังไงลองหาดูได้ครับ ผมขอฝากผลงาน Boom Cash กันนะครับผมก็ซิงเกิลแรกชื่อ Blur Blur ครับปล่อยไปแล้วแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะปล่อยไปชื่อเพลง One Life ครับ เป็นซิงเกิลที่ใช้ประกวดกับช้าง Music Contest นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เพิ่งปล่อยไปล่าสุดเลยครับ เพลงสุดมันเป็นเพลงร็อกผสมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากพี่ๆ Sweet Mullet ครับ จะเป็นจะตายครับ เพลงนี้ก็ผมไปช่วยเรียบเรียงด้วยก็ยังไงลองฟังดูนะครับผม
จะเป็นจะตายก็เพราะเธอถล่มทลายที่ได้เจอ ว่าใครที่ได้พบมา
ตบมือให้เลยค่ะ
ครับคือจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยหลักสูตรมันก็ไม่ได้มีสอนแบบทุกๆหลักทุกแบบนะ
ใช่ค่ะ
อย่าง sound อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะมันก็บางทีมันต้องเรียนรู้เอง
ใช่ มันต้องเป็นแบบว่าใจรักใฝ่รู้นะคะ
ครับ ใช่
แบบคุณเอนี่แหละคือจริงๆเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็ทำงานให้กับศิลปินมากมายนะคะ
ครับ
อยู่เบื้องหลัง sound อิเล็กทรอนิกส์เจ๋งๆ
อืม
หลากหลายเพลงเลย
ครับผมไหนจะเป็นเพลงคุกเข่านะครับแล้วก็อีกหลายๆเพลงนะฮะมาถึงเพลงนี้ก็ติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเพลงจะเป็นจะตายของ
ใช่ค่ะ
Sweet Mullet เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนใครที่รักในเรื่องของการทำ sound อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าเรียนรู้นะคะ
ครับ
แล้วก็แบบดำเนินรอยตามคุณเอก็ได้
อืม ครับผม
เนาะ
นะฮะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี